มาค่ะ มา มาดูเมืองอาสคอตนะคะ นี่เพื่อนสาวของเรา ดอกไม้สวยมาก อ่า นี่ไง ให้ดู สวยจริงๆนะเนี่ย มา มาเรียมก็ไว้ข้างใน in the stad ไปข้างใน ในเมืองนะคะ ดู สองฝั่งให้ดู เนี่ย โอ้ สวยมากเลยนะ เมืองอาสคอตเนี่ยนะ มาให้ดูนิดนึง <laughs> หลังเลิกงานค่ะ ไป ไปเดินกับเพื่อนสาวไปหาซื้ออะไรสักหน่อย เมืองที่นี่นะคะ โอ้ย ดอกไม้เฮ้ย ไม่ ไม่รับ da binnen ze mooie bloemen vind ik. Ja, wacht. ให้ไป ไปชมดอกไม้กันเนาะ มันอยู่ใกล้บ้าน อันนี้ก็คนชรา บ้านคนชรานะคะ <laughs> แม่เลียม แม่เลียม เอ่อ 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 รักแม่ <laughs> บ้านคนชรา เออ แถวนี้ก็น่าอยู่นะคะ นูน เงียบเหงา คนแก่ บ้านคนแก่ก็ให้อยู่เงียบๆไปก่อนใช่ไหมคะ เขาอ่านู่น เดินกันมามีความสุข นี่ ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ อุ้ย Is mooi, ja, Miriam? Of vind je?
Zeer mooi.
Heel mooi. Je gaat aan de andere kant staan. Of wel ik aan de andere kant staan.
Waarom?
Jij, jij blijft hangen. Ik ga, ik ga aan de andere kant.
Dat gaat maar eens.
Ja, ja, vast. Dat is gewoon vast. Gewoon vast. Hier vast, ja. Gewoon vast. Ik ga naar daar. Hallo. Dat is een mooie,
Ah,
mooie, mooie.
Anne.
Dat is echt mooi. มาดูนี่ใกล้ๆ ตามมา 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 ไม่ได้ไม่ได้กันอะไร
Nou, staat er goed op, hè?
เพื่อนสาวหัวเราะไปค่ะ สวยมากค่ะ มา ตามมา นี่สวยจริงๆนะคะ แล้วก็ไปเดินกันอีกแล้วเนี่ย <laughs> เพื่อนแก เพื่อนที่ทำงานด้วยกัน เพื่อนอายุแก่ๆแบบนี้แหละเป็นเพื่อนแท้ของพิมพ์ เขาเข้าใจทุกคน ทุกอะไรนะ เข้าใจที่พิมพ์เป็น นิสัยแบบบ้าๆบอๆเหมือนกัน <laughs> ไม่เรียก ไม่
Ik zeg toch niet.
ไม่เรียกทางนี้
Ik ga nog rustig.
เมื่อสารรัสเข้าไปข้างในไปซื้อของกัน เมืองอาสคอต เนาะ อากาศที่นี่ก็ดีดีร้อนมากวันนี้ Je gaat naar Crawford, hè? Waar langs is?
Ja.
Achter niet. Oh, pas op, auto komt. Kom maar langs daar. Waar, waar ga je kopen? Oh, nee, Crawford is daar.
Ja, ik weet dat wel.
Je gaat mee bij mij of ja, ik ga naar bij u gaan. Eerst bij u gaan.
Hm?
Allee, dan. En dan we gaan naar de andere kant. Allee, kom.
Hm.
<laughs> ไปไปมาด้วยกันก็ไปด้วยกับเขาแล้วนะนั่นแหละ นี่หมาน้อยเขามีคนเอามาน่ารักจังเลยเนาะ
Dat is gewoon een bord.
Deze was gaan naar maken, Miriam?
Appartementen.
Appartement. Ah, nee,นะ Appartement. Zo, zo wel. Maar
Ik weet niet.
ja, denk ik. ร้านตัดผม
Zijn ze zes werken
เนี่ย เมืองอาสคอต มาพามาดูเมืองอาสคอตกันนะคะ น่าอยู่นะแถวนี้ เมืองเล็กๆแต่ว่าสงบดีนะคะ หลังเลิกงานก็พากันมาเดินซื้อของกัน เดี๋ยวก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนี่ข้างหน้านู้นค่ะตลาดนัด ทุกวันพฤหัส ยายเวีย <laughs> กระเป๋า เสื้อผ้าสวยนะ ไม่ไปละ เข้ากระฟัด <laughs> เข้ากระฟัด โอเค แค่นี้กันนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามมาดูคลิปของเรานะคะ สวัสดี